ปัจจุบันสภาพอากาศส่วนใหญ่ของบ้านเราดูเหมือนว่ามีเพียงแค่ร้อน ร้อนมาก และร้อนจัดเท่านั้น แล้วเราจะรับมือกับความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันด้วยวิธีไหนดี เครื่องใช้ไฟฟ้าช่วยคลายร้อนที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ก็มีให้เลือกไม่มากนัก ทั้งไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการ และตอบรับกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของคุณได้ อากาศร้อนจัด พัดลมก็เอาไม่อยู่ จะเปิดแอร์ตลอดเวลา ปัญหาค่าไฟที่แพงก็ตามมา ใช่แล้ว คุณกำลังต้องการทางเลือกใหม่ อะไรที่ประหยัดแบบพัดลม แต่เย็นสบายกว่า ได้เวลาเปลี่ยนสู่ยุคใหม่ของความเย็น Master Cool ความเย็นรูปแบบใหม่ เย็นได้ใจประหยัดได้จริง Master Cool พัดลมไอเย็น นวัตกรรมใหม่ของความเย็นสบาย ช่วยลดอุณหภูมิได้สูงสุดถึง สิบห้า องศา ประหยัดกว่าแอร์ถึง สิบ เท่า ให้ความเย็นสดชื่นแบบธรรมชาติ Master Cool เย็นสบายสไตล์ใหม่ ด้วยเทคโนโลยีเฉพาะ Multiple Inlet สามารถลดความร้อนในอากาศได้อย่างรวดเร็ว โอโซน ช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำ Cooling Pad สร้างลมเย็นสดชื่นโดยไม่มีละอองน้ำ และควบคุมความชื้นอัตโนมัติ Master Cool หลากหลายด้วยฟังก์ชัน ขนาดและสีสัน ให้คุณเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ตอบรับการใช้งานทั้งในบ้านและนอกบ้าน จะทนอยู่อีกทำไม ในเมื่อคุณเลือกได้ บอกลาความเย็นรูปแบบเดิมๆ ด้วย Master Cool ความเย็นรูปแบบใหม่ เย็นได้ใจ ประหยัดได้จริง Master Cool